แจกพิกัดเที่ยวเชียงใหม่ 4 วัน 3 คืน คือไม่ว่าจะสายกิน ทั้งร้านมิชลิน ของหวาน อาหารเหนือ หรือสายเที่ยวธรรมชาติ พาไปทำกิจกรรมเวิร์กช็อป ถ่ายรูปใส่ชุดล้านนา และไหว้พระสายมู คลิปนี้รวมมาให้เยอะมาก มาดูกันว่า 4 วันในเมืองเชียงใหม่ ไปไหนได้บ้าง กด save ไว้เลยค่ะ พิกัดแรกขนมจีนสันป่าข่อย ร้านมิชลิน 6 ปีซ้อน แนะนำให้สั่งขนมจีนน้ำเงี้ยวกับน้ำยานะคะ อร่อยมาก เสร็จแล้วก็ไปกันต่อที่จริงใจมาร์เก็ต แหล่งรวมงานคราฟต์งานแฮนด์เมด คือของน่ารักเต็มไปหมด ไปถ่ายรูปกันที่ลาลูน่าแกลเลอรี่ ที่นี่เข้าชมฟรีนะคะ ตรงใกล้ๆแกลเลอรี่ มีร้านเค้กบ้านเปี่ยมสุข มาที่นี่แล้วก็ไม่พลาดพายมะพร้าว รสชาติดีไม่หวานเกินไปด้วย ไปกันต่อที่วัดศรีสุพรรณ เพิ่งเคยมาครั้งแรกเลยสวยมาก ติดๆกันเป็นถนนคนเดินวัวลาย ของกินเยอะสุดๆ ไปต่อวันที่ 2 มาถ่ายรูปใส่ชุดล้านนาที่วัดต้นเกว๋นอ่านถูกไหม ค่าเช่าชุด 150 บาทเองนะคะ คือใช้เวลาอยู่ที่นี่นานมากๆ แล้วไปกินอาหารเหนือที่ร้านมหาลาภราคาดี แนะนำสั่งอ่องมันปู อร่อย ปิดจบด้วยโรตีป้าเดร้านมิชลินคิวยาวสุดๆ ชอบแป้งโรตีเขามากเลยค่ะ เช้าวันที่ 3 เริ่มวันด้วยไป hiking ที่วัดผาลาดเดินเหนื่อยอยู่นะ ขึ้นไปถึงบนวัดก็คือวัดเขาสวยมากทุกคน แล้วไปกินเบเกอรี่ที่ร้านดอย ขนมเขาน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ สั่งมาเป็นชิโอปังกับเบเกิลครีมชีส มื้อเที่ยงไปกินราเมนร้านนี้นะคะ อันนี้เป็นกิวคัตสึราเมน น้ำซุปเขาเข้มข้นมาก ไม่เค็มด้วย แล้วไปนั่งชิลกันที่เดอะบาริสโตคาเฟ่นี้บรรยากาศดี มื้อเย็นไปกินข้าวหน้าเนื้อที่มีติ้งคอมมูนิตี้ เพื่อนไปเจอมาใน TikTok นะคะ ต้องไปตั้งแต่ร้านเปิดเลย ไม่งั้นรอคิวนาน มาต่อที่ดิเอเธอร์ร้านบาร์ไว้ดีสุดๆ ปิดจบด้วยร้านติ่มนมสด ขนมปังปิ้งถ่านร้านนี้คือดี วันสุดท้ายมาที่ร้านมีใจให้มัทฉะคือร้านเขามัทฉะคุณภาพจริงๆอะฟินมาก แล้วมากันที่อดิเรกพิซซ่า ร้านนี้มีแต่คนบอกว่าพิซซ่าเขาอร่อย แนะนำพิซซ่าเพสโต้เลยค่ะ ใกล้ๆก็เป็นบ้านข้างวัด เชื่อว่าต้องมีใน plan ของคนที่มาเที่ยวเชียงใหม่แน่นอน ที่ที่รวมกิจกรรมเวิร์กช็อปต่างๆ เรามาทำสร้อยเรซินอันนี้คือน่ารักมาก ทั้งหมดนี้อยู่ในทริป 4 วันนะคะ ใครมาเชียงใหม่ก็ลองไปตามได้นะ